สวัสดีครับทุกท่าน เคยได้ยินไหมครับว่าคาร์บอน มีผลต่อตะไคร่น้ำในตู้นะครับ ก็วันนี้ผมได้เห็นกับตาแล้วครับ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ย ผมใช้หัว หัว drip ที่มันเหมือนกับ ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะออกเป็นเป็นก้อนเป็นฟองใหญ่ๆเลย ซึ่ง มันน่าจะไม่ละลายน้ำนะครับ ก็ส่งผลให้ ทุ่งดาวน้อยของผมเนี่ยเต็มไปด้วย ตะไคร่ปกคลุม รวมถึงไม้ข้อข้างบนนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีตะไคร่ปกคลุมเยอะแยะเลยแบบนั้นนะฮะ แต่ตอนนี้เริ่มน้อยลงแล้วนะครับ นี่รวมถึงพวก เอ่ออนูเบียต่างๆด้วยนะครับ แต่เมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อนผมได้เปลี่ยนเป็น หัวแบบนี้นะครับ หัว drip แบบนี้นะครับ ใช้คาร์บอนนิดเดียวนะครับ นี่ แต่สามารถตีฟองได้ละเอียด มากเลยนะครับ แล้วก็ กระจายไปทั่วตู้นะครับ ก็ส่งผลให้ ต้นไม้เนี่ยเริ่มแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับ นี่จะเห็นไหมครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดยอดดาวน้อยใหม่ๆขึ้นมาสีอ่อนๆ ส่วนใน layer ที่สองเนี่ยก็คือ เป็นตะไคร่รุ่นรุ่นก่อนหน้านี้ที่อยู่ชั้นล่างนะทีนี้นะครับ ให้ดูกัน แล้วก็ในส่วนของอนูเบียสมินินะครับ แล้วก็ไม้ข้อข้างหลังเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือยอดใหม่ขึ้นมาไม่มีตะไคร่เกาะนะครับ แล้วก็ ในภาพรวมของตู้เนี่ยตะไคร่ก็จะลดลงไปแบบชัดเจนเลยนะครับ ค่อยๆลดลงนะครับ โอเค ก็ไว้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีก ในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ